ไฟไหม้กลางดึกแต่สิ่งที่ถูกเปิดโปงหลังเปลวไฟนั้นไม่ใช่แค่ความสูญเสียธรรมดา ศพนางเอกวงการ AV ถูกทิ้งในพงหญ้าแต่เบื้องหลังคดีนี้ซ่อนความลับอันดำมืดที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังความโหดร้ายนี้ และเรื่องราวที่แท้จริงของเรนะ ฮายามิจะทำให้คุณสั่นสะท้านจนไม่อาจลืม เตรียมตัวให้พร้อมเพราะทุกวินาทีในคลิปนี้คือการเปิดเผยความลับที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ไฟไหม้กลางดึกเปิดโปงความลับวงการ AV ศพนางเอกถูกพบในพงหญ้า ไฟเริ่มลุกจากหน้าต่างบานหนึ่งของอพาร์ตเมนต์หรูใจกลางโตเกียว เสียงไซเรนกรีดร้องแข่งกับเสียงเปลวไฟที่แตกเปรี้ย กลิ่นไหม้ลอยคลุ้งไปทั่ว ควันหนาแน่นจนแทบมองไม่เห็นทางเดิน นักดับเพลิงรีบวิ่งขึ้นไปชั้น7ห้องต้นเพลิงถูกล็อกจากด้านใน เมื่อบานประตูถูกงัด เปลวไฟทะลักออกมาราวกับสัตว์ร้ายถูกปลดปล่อย ข้าวของภายในห้องเกรียมเกือบทั้งหมด แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ ไม่มีร่างของใครอยู่ในห้องนั้น เช้าวันถัดมา ในพงหญ้ารกร้างห่างจากตึกเพียง300 เมตร มีชาวบ้านคนหนึ่งเดินผ่านด้วยความงุนงง กลิ่นเหม็นไหม้บางอย่างลอยมาแต่จมูก เขาหันมองไปยังจุดที่มีกอหญ้าสูงคลุมแน่น เขาก้าวเท้าเข้าไปด้วยความลังเล และหยุดชะงักเมื่อเห็นปลายเท้าขาวโพลนโผล่ออกมา เป็นเท้าของผู้หญิง ไม่มีรองเท้า เล็บถูกทาสีแดงสด เขาตะโกนเรียกคนช่วย แต่ในใจของเขารู้ดี ผู้หญิงคนนั้น ไม่มีทางมีชีวิตอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่มาถึงจุดเกิดเหตุ เมื่อเปิดผ้าคลุมที่ปิดศพออก ใบหน้าของเธอแทบไม่เหลือเค้าเดิม แต่สร้อยคอรูปหัวใจที่ยังอยู่บนลำคอไม่เกรียมนั้นทำให้ทุกคนจำเธอได้ทันที เธอคือเรนะ ฮายามิ นางเอกเบอร์ต้นของวงการ AV ญี่ปุ่น หญิงสาวที่เพิ่งประกาศอำลาวงการเมื่อสัปดาห์ก่อน ข่าวการตายของเธอสร้างแรงสะเทือนทั้งประเทศ แต่เบื้องหลังของมัน กลับเต็มไปด้วยคำถาม เจ้าหน้าที่พบเศษกล้องวงจรปิดถูกเผาทำลายที่หลังตึก ในลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งที่รอดจากไฟไหม้ มีสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง หน้าสุดท้าย เขียนไว้ด้วยลายมือสั่นเทา เป็นรายชื่อของชายแปลกหน้า ที่ไม่เคยปรากฏในสื่อใดมาก่อน ในนั้น มีชื่อของโปรดิวเซอร์ชื่อดัง เจ้าของค่ายหนังผู้ทรงอิทธิพล และอดีตนักแสดงหญิงอีก3 คน ที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ5 ปีก่อน ตำรวจเริ่มตั้งคำถาม ว่าไฟไหม้นั้น เป็นเพียงอุบัติเหตุจริงหรือไม่ หรือมีใครบางคน ต้องการปิดปากเธอ ก่อนความลับบางอย่าง จะถูกเปิดเผยออกมา ในห้องเก็บหลักฐานของสถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งเปิดสมุดบันทึกอีกครั้ง เธอลูบผ่านหน้ากระดาษ ก่อนสายตาจะหยุดอยู่ที่รอยเปื้อนคล้ายคราบน้ำตา ข้อความถัดมา เขียนไว้ว่า ถ้าฉันหายไปอย่าไว้ใจใครทั้งนั้นแม้แต่คนในวงการเดียวกัน เวลาผ่านไปเพียง2 ชั่วโมง สื่อทุกช่องเริ่มรายงานข่าวในมุมเดียวกัน ว่าเรนาน่าจะฆ่าตัวตายจากความเครียดสะสม แต่ไม่มีใครพูดถึงบันทึกเล่มนั้น ไม่มีใครพูดถึงรายชื่อในหน้าสุดท้าย สารวัตรซาโตะยืนมองจอภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้ง ภาพจากมุมด้านหลังตึกในคืนเกิดเหตุ ที่มีเพียงเงาของชายร่างสูง เดินหายเข้าไปในพงหญ้า ในมือของเขา มีบางอย่างคล้ายร่ม แต่ซาโตะสังเกตเห็นจุดขาวเล็ก ฮ่าฮะ คล้ายกล้องแอบถ่ายติดอยู่ใต้ด้ามจับ เขาสั่งลูกน้องหยุดการเปิดเผยต่อสื่อทันที ก่อนจะหันไปกระซิบกับหัวหน้าฝ่ายสืบสวน มีคนรู้ว่ากำลังจะถูกเปิดโปง เย็นวันนั้น นักข่าวคนหนึ่งได้รับซองเอกสารสีขาวใต้ประตูห้องพัก ไม่มีชื่อผู้ส่ง ด้านในมีเพียงรูปภาพ ภาพถ่ายของหญิงสาวอีกคน นั่งอยู่ในรถตู้ที่จอดอยู่ข้างกองขยะ เธอมีสีหน้าหวาดกลัว ในมือของเธอ คือสมุดบันทึกเล่มเดียวกัน นักข่าวคนนั้นรีบโทรหาสารวัตรซาโตะ แต่สายถูกตัดก่อนเสียงจะดังถึงปลายสาย เช้าวันถัดมา นักข่าวคนนั้น ถูกพบเป็นศพในแม่น้ำใกล้สถานีรถไฟใต้ดิน ศพของเขาถูกมัดมือ มีรอยฟกช้ำเต็มร่าง และไม่มีโทรศัพท์มือถืออยู่กับตัว กล้องวงจรปิดบริเวณนั้น ถูกลบข้อมูลทั้งหมดภายในเวลาไม่ถึง3 นาที ในห้องเก็บของของสถานีตำรวจ สมุดบันทึกหายไปจากลิ้นชักล็อก ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ และไม่มีใครรับผิดชอบการดูแลมันเมื่อคืนที่ผ่านมา สารวัตรซาโตะเริ่มรู้ตัว เขากำลังเข้าใกล้บางอย่าง ที่อาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ขณะเดียวกัน ในสตูดิโอทางตอนเหนือของเมือง เสียงตะโกนของหญิงสาวดังลอดออกมาจากห้องอัดเก่า ภายในนั้น ไฟยังเปิด กล้องยังตั้งอยู่ตรงกลางห้อง และบนจอมอนิเตอร์กำลังฉายวิดีโอเทปที่ไม่เคยถูกเผยแพร่ที่ไหนมาก่อน ภาพในวิดีโอเทป เริ่มจากเสียงหายใจแรงของหญิงสาว กล้องสั่นเล็กน้อย ราวกับผู้ถ่ายมือไม้อ่อนแรง แสงในภาพมืดสลัว แต่สามารถเห็นใบหน้าของเรนะ ฮายามิ เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ ในห้องที่มีกระดาษบุผนังสีซีดหลุดลอก ริมฝีปากของเธอมีรอยฟกช้ำ และสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว คุณสัญญาแล้วว่าจะไม่เผยแพร่นี่ เสียงของเธอเบาแต่ชัดเจน กล้องส่ายเล็กน้อย ก่อนมีเสียงหัวเราะจากชายอีกคนดังขึ้นในความมืด ไม่มีใครสนใจว่าเธอจะพูดอะไร เสียงนั้นตอบกลับ ตราบใดที่เงินยังหมุนได้ ก็ไม่มีใครหยุดฉันได้ ภาพตัดไป กล้องกลับมานิ่งสนิท เรนะลุกพรวด เหมือนพยายามจะวิ่งหนี แต่มีมือใครบางคนคว้าผมเธอไว้ทัน เสียงร้องของเธอดังก้องในห้อง จากนั้น หน้าจอก็มืดลงทันที สารวัตรซาโตะมองหน้าจอด้วยหัวใจเต้นแรง วิดีโอเทปนี้ ถูกวางทิ้งไว้หน้าประตูห้องทำงานของเขา โดยไม่มีกล้องตัวไหนจับภาพคนที่นำมาวางได้เลย เขาเปิดซองต่อมา ภายในมีแผ่นกระดาษเพียงหนึ่งแผ่น เขียนด้วยหมึกแดงว่า คนต่อไป จะไม่โชคดีเหมือนเธอ ขณะเดียวกัน ที่โรงพยาบาลจิตเวชชานเมือง หญิงสาวคนหนึ่งถูกส่งตัวเข้ารับการรักษา เธอไม่พูดไม่สบตาใครเลย ในมือของเธอ กำไว้แน่นด้วยสร้อยรูปหัวใจ ที่มีรอยขีดข่วนเล็กๆด้านหลัง เขียนว่ารหัส 27 พยาบาลที่ดูแลเธอ เห็นว่าเธอมักฝันร้ายทุกคืน เธอมักจะละเมอซ้ำ ฮ่าฮะ เพียงคำเดียวว่า เผาฉันซะก่อนที่พวกมันจะกลับมา คืนถัดมา หญิงสาวคนนั้นเริ่มมีอาการรุนแรง เธอกรีดร้องเสียงดัง เตะถีบทุกคนที่เข้าใกล้ หมอต้องสั่งให้มัดแขนและขาเธอกับเตียง ในขณะที่เธอกระชากสร้อยคอไว้แน่นจนเลือดซึมจากฝ่ามือ เมื่อพยาบาลพยายามปลดสร้อย เธอก็สะบัดหัวแรงๆและร้องขึ้นสุดเสียง มันอยู่ในกล้อง พวกมันเห็นหมดแล้ว คำพูดของเธอทำให้สารวัตรซาโตะที่แอบดูผ่านกระจกเงา ขนุกวาบไปทั้งตัว เขาหยิบภาพถ่ายหญิงสาวจากแฟ้มคดีเรนะขึ้นมาดูอีกครั้ง แล้วเอ่ยถามเบา ฮ่าฮะ เธอรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม หญิงสาวนิ่งไป ก่อนจะหลับตา น้ำตาไหลออกมาจากหางตาทั้งสองข้าง เธอช่วยฉัน แต่ไม่มีใครช่วยเธอเลย เสียงของเธอสั่น วันนั้นเธอบอกว่า เธอจะเปิดโปงพวกมัน เธอจะให้ฉันหนีไปก่อน สารวัตรซาโตะเริ่มมั่นใจ เรนะไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ เธอถูกทำให้เงียบ เพื่อปิดบังอย่างที่ใหญ่กว่าเพียงแค่ความลับของวงการบันเทิง เขาสั่งให้ทีมสืบสวนกลับไปยังสตูดิโออีกครั้ง คราวนี้ พวกเขาขุดใต้พื้นไม้ที่แตกร้าว และพบถังเหล็กขนาดใหญ่ ถูกฝังลึกไว้ใต้พื้นดิน เมื่อเปิดฝาออก ภายในมีกล่องไม้หลายใบ และในแต่ละกล่อง มีเทปวิดีโอเก่าเก็บเป็นร้อยม้วน บางม้วนถูกเขียนด้วยชื่อผู้หญิง บางม้วนไม่มีฉลากใด ฮ่าฮะ ในม้วนหนึ่ง กล้องจับภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกมัดมือ นั่งอยู่ในห้องอัดเสียงเดียวกับเรนะ ในชุดเดียวกัน แต่เธอไม่ใช่เรนะ เธอคืออดีตนักแสดงสาว ที่เคยเป็นข่าวว่าฆ่าตัวตายเมื่อ5 ปีก่อน และในอีกม้วน กล้องจับภาพชายคนหนึ่ง ที่กำลังยิ้มให้กับเลน ใบหน้าของเขา ค่อยๆหันมาตรง ฮ่าฮะ สารวัตรซาโตะรู้ทันทีว่าเขาเป็นใคร ชายคนนี้ เพิ่งได้รับรางวัลเกียรติยศจากกระทรวงวัฒนธรรมเมื่อเดือนที่แล้ว ในฐานะผู้ผลักดันอุตสาหกรรมสื่อบันเทิงญี่ปุ่นให้เติบโต สารวัตรซาโตะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกดทับหน้าอก หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ในมือของเขา ยังถือวิดีโอเทปที่บันทึกใบหน้าชายผู้ทรงอิทธิพล เขามองหน้าจออีกครั้ง ชายคนนั้นกำลังพูดกับหญิงสาวที่อยู่นอกกรอบภาพ เสียงของเขา นุ่มนวล แต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยการบงการ เธอควรภูมิใจนะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์วงการนี้ หญิงสาวไม่ตอบ มีเพียงเสียงสะอื้นเบา ฮ่าฮะ ชายคนนั้นหันมายิ้มอีกครั้ง แล้วเอื้อมมือไปหยิบกล้อง ก่อนภาพจะตัดทันที ซาโตะหายใจลึก เขารู้ดีว่า หากเรื่องนี้หลุดไปถึงสื่อ มันจะไม่ใช่แค่เรื่องคดีฆาตกรรมอีกต่อไป มันคือเครือข่ายของการล่า การควบคุม และการทำลาย เขารีบเก็บม้วนเทปไว้ในกระเป๋าหลักฐาน พร้อมเรียกประชุมทีมงานลับทันที แต่ยังไม่ทันที่เขาจะออกจากห้อง โทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังขึ้น สายเรียกเข้า เป็นเบอร์แปลก ไม่มีชื่อผู้ติดต่อ เขาลังเล แต่ก็กดรับ ปลายสาย ไม่มีเสียงใด มีเพียงลมหายใจแผ่วเบา แล้วจู่ฮ่าฮะ เสียงชายชราก็ดังขึ้น ช้า ชัด และราบเรียบ คุณกำลังเดินเข้าไปในที่ที่คุณไม่ควรอยู่ พวกเราปล่อยเรนะเพราะเธอคิดว่าเธอฉลาด แต่คุณไม่ฉลาดเท่าเธอ เสียงถูกตัดไปทันที ทิ้งไว้เพียงความเงียบ ซาโตะยืนนิ่ง สายตาเขาเหลือบมองออกไปนอกหน้าต่าง ตรงลานจอดรถหน้าสถานี มีรถตู้สีดำ ติดฟิล์มทึบ จอดนิ่งอยู่คันหนึ่ง ไฟหน้ารถเปิดขึ้นช้า ฮ่าฮะ ก่อนเครื่องยนต์จะสตาร์ท และรถก็เคลื่อนออกจากจุดนั้น อย่างเงียบเชียบ โดยไม่มีใคร แม้แต่คนเดียว สังเกตเห็นป้ายทะเบียนที่ไม่มีตัวอักษรแม้แต่ตัวเดียว ซาโตะรีบคว้าแจ็คเก็ต เดินตรงออกจากห้องทำงาน ในมือเขายังกำเทปม้วนนั้นแน่น เหมือนกลัวว่ามันจะหายไปอีก เขาตรงไปยังห้องควบคุมกล้องวงจรปิดของสถานี เปิดกล้องหน้าตึกเมื่อครู่นี้ เขาสั่งเสียงเด็ดขาด เจ้าหน้าที่รีบทำตาม หน้าจอแสดงภาพลานจอดรถ แต่ช่วงเวลาที่ซาโตะระบุ กลับกลายเป็นสัญญาณขาดหาย มีเพียงภาพค้างนิ่ง เขาขบกรามแน่น นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ มีใครบางคนล่วงหน้าไปก่อนเขาเสมอหนึ่งก้าว ในขณะเดียวกัน หญิงสาวในโรงพยาบาลจิตเวชลืมตาตื่นกลางดึก เธอค่อยๆลุกจากเตียง แม้ข้อมือยังมีรอยเชือกที่เพิ่งถูกปลด เธอเดินเท้าเปล่าไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังสวนด้านนอก ใต้แสงไฟสีส้ม เธอเห็นเงาคนสองคน ยืนอยู่หลังรั้ว หนึ่งในนั้น ยกนิ้วขึ้นแนบปาก เป็นสัญลักษณ์ของความเงียบ อีกคน ชูสมุดบันทึกที่หายไปขึ้นเหนือหัว จากนั้น พวกเขาทั้งสอง ก็หายไปในความมืด หญิงสาวทรุดตัวลงข้างหน้าต่าง เธอพึมพำเบา ฮ่าฮะ พวกมันกลับมาแล้ว ในเวลาเดียวกัน ซาโตะขับรถฝ่าความเงียบของยามค่ำ มุ่งหน้าไปยังบ้านของอดีตโปรดิวเซอร์ผู้ลี้ภัย ชายคนนี้เคยเป็นคนเบื้องหลัง เคยอยู่ในวงในของวงการ แต่เขาหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ2 ปีก่อน บางคนว่าเขาหนี บางคนว่าเขาตาย แต่ซาโตะเพิ่งได้รับเบาะแส ว่าชายคนนี้ ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อมาถึงบ้านร้างที่ปลายซอย ซาโตะจอดรถ ดับไฟหน้า และเดินเข้าไปในความเงียบ ประตูไม้เก่าๆส่งเสียงลั่นเอียด เขาผลักเข้าไปช้า ฮ่าฮะ ภายในบ้านเต็มไปด้วยฝุ่น และกลิ่นอับของความทรงจำ บนผนัง มีภาพโปสเตอร์หนังเก่า ที่ถูกฉีกครึ่ง บางแผ่น มีรอยเลือดเก่าแห้งติดอยู่ ซาโตะเดินลึกเข้าไป และหยุดชะงัก เมื่อเห็นเงาคน นั่งอยู่บนเก้าอี้ในมุมห้อง ชายคนนั้นผอมซีด ตาโหล เครายาวรุงรัง เขายกมือขึ้นช้า ฮ่าฮะ ชี้ไปที่เครื่องเล่นวิดีโอข้างตัว แล้วพูดเพียงประโยคเดียว แกไม่ควรเปิดมันดู ถ้าไม่พร้อมจะเห็นความจริงทั้งหมด ซาโตะไม่ละสายตาจากชายชรา หัวใจเขาเต้นหนัก มือค่อยๆหยิบม้วนเทปในกระเป๋าเสื้อออกมา เขาเสียบมันเข้าเครื่องเล่น เสียงหัวเทปหมุนอย่างเชื่องช้า หน้าจอทีวีเก่ากระพริบก่อนภาพจะปรากฏ จอภาพแสดงห้องถ่ายทำที่คุ้นตา แสงสีเหลืองสลัว ผนังที่บุด้วยวัสดุดูดเสียง และหญิงสาวอีกคน ที่ไม่เคยปรากฏในฐานข้อมูลใดของซาโตะมาก่อน เธอถูกมัดมือไว้ด้านหลัง ปากถูกปิดด้วยผ้า ดวงตาเบิกกว้าง สั่นระริก ชายสามคนยืนล้อมรอบเธอ ใบหน้าถูกปิดด้วยหน้ากากยาง แต่เสียงหัวเราะของหนึ่งในนั้น เหมือนกับเสียงที่ซาโตะได้ยินจากเทปของเรนะ ชายชราบนเก้าอี้หลับตาลง น้ำตาไหลซึมออกจากหางตา พวกมันไม่ได้ถ่ายแค่หนัง เขากระซิบ มันถ่ายทุกอย่างที่เกิดขึ้นจริง ภาพบนจอยังคงเดินต่อ เสียงร้องไห้ของหญิงสาวดังก้อง ขณะที่หนึ่งในชายสวมหน้ากาก หยิบบางอย่างออกจากกล่องเหล็ก มันไม่ใช่อุปกรณ์ถ่ายทำ แต่มันคือมีด ใบมีดเรียวยาว สะท้อนกับแสงไฟ ซาโตะยืนตะลึง เหงื่อเย็นไหลจากขมับ เขาหันไปมองชายชราอีกครั้ง ใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ เสียงเขาแผ่ว ชายชราไม่ตอบ แต่ชี้นิ้วไปที่ผนังอีกด้าน ซึ่งมีแผนที่เมือง ปักหมุดสีแดงหลายจุด พร้อมวันที่ และชื่อหญิงสาว หนึ่งในชื่อเหล่านั้น เขียนว่าเรนะ ฮายามิ และอีกชื่อ เขียนว่า อายากะโทโมมิ ซาโตะรู้จักชื่อนั้น เธอคือหญิงสาวในโรงพยาบาลจิตเวช เธอรอดมาได้ยังไง ซาโตะถามอย่างหนักใจ ชายชราเงยหน้าขึ้น แววตาว่างเปล่า เธอไม่รอดหรอก เธอแค่ยังไม่รู้ ว่าส่วนหนึ่งของเธอ ยังติดอยู่ในเทปพวกนั้น ทันใดนั้น ไฟในบ้านกระพริบวูบหนึ่ง เสียงหมุนของเครื่องเล่นเทปหยุดลงทันที จอภาพดับสนิท พร้อมกับเสียงเคาะประตูดังขึ้น สามครั้ง ช้า ชัด และเย็นเยือก สารวัตรซาโตะยืนนิ่ง เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม ราวกับปลุกทุกสิ่งที่ตายไปแล้วให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ชายชราลุกขึ้นช้า ฮ่าฮะ มือสั่นเทา เขาหันมามองซาโตะ ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ถ้าแกเปิดประตูนั่น แกจะไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ซาโตะลังเล แต่เขารู้ดี ว่าไม่มีทางถอยกลับอีกแล้ว เขาค่อยๆเดินไปที่ประตู มือแตะลูกบิด หัวใจเต้นแรง เขาสูดลมหายใจลึก แล้วเปิดมันออก แต่ข้างนอก ไม่มีใคร มีเพียงกล่องเล็กๆวางอยู่บนพื้นห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์เก่า มุมหนึ่งมีรอยเลือดจาง ฮ่าฮะ ซาโตะก้มลง เปิดกล่องช้า ฮ่าฮะ ภายใน มีเพียงเทปม้วนสุดท้าย ฉลากเขียนด้วยหมึกสีแดง อายากะความจริงสุดท้าย เขาหันกลับไป แต่ชายชราหายไปแล้ว เก้าอี้ว่างเปล่า บรรยากาศในบ้านเย็นเฉียบ ซาโตะไม่รู้ว่าตัวเองเดินกลับไปที่รถได้อย่างไร แต่เมื่อเขานั่งหลังพวงมาลัย น้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขารู้ดี ว่าเทปม้วนนั้น อาจเป็นกุญแจที่ไขทุกอย่าง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจทำลายทุกอย่างที่เขาเป็น แสงแรกของเช้าวันใหม่ เริ่มส่องผ่านกระจกหน้า เมืองทั้งเมืองดูนิ่งสงบ แต่ภายใต้ความเงียบนั้น ความจริงดำมืดยังคงเคลื่อนไหว ซาโตะวางเทปไว้บนเบาะข้าง แล้วขับรถออกไปช้า ฮ่าฮะ ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะไปที่ไหน หรือเขาจะเปิดมันดูจริงๆ หรือไม่ แต่ที่แน่ชัดคือ ไฟที่เผาเรเน่ในคืนนั้น ไม่ได้เผาแค่ร่างของเธอ มันเผาความเชื่อ เผาความไว้วางใจ และเผาความเป็นมนุษย์ของใครหลายคน จนเหลือเพียงเถ้าถ่านแห่งความลับ ที่ไม่มีวันดับลงตลอดกาล